สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะงวดประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลของวันที่ 13 กันก่อนเนาะ วันที่ 13 นะคะแอดให้เด่นไปที่ 8 9 1 รูดที่ 8 นะคะ มาดูผลกันนะคะ ผลที่ออกนอยเฉพาะกิจเนาะ701 นะคะเด่นที่ 1 มานะคะ พี่น้องจ๋ามาตัวกลับเนาะถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดนะคะ 1 มา ส่วนล่างนะคะ 98 8 มา 9 มานะคะ วิ่งรูดที่ 8 มาเนาะเข้าที่ตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า ออก 98 แอดมี 89 เนาะ ส่วนพิเศษนะคะ 328มา 82 ตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะ82 นะคะ มาตัวกลับเนาะส่วนล่าง53 ก็หลุดไปนะคะ ปกตินะคะ 436 436 แอดหลุดไปเนาะล่าง 18 แอดมา 81 ตัวกลับเช่นกันนะคะ ตัวที่เน้นด้วยเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนล่างนะคะ 191 มาทั้ง 1 ทั้ง 9 นะคะ ล่าง 22 ก็หลุดไปเนาะพี่น้องจ๋าเกือบแตก4น้อยนะคะสำหรับเม็ดเดียวในวันนี้นะคะมา3น้อยเนาะ เฉพาะกิจเข้าล่างนะคะ พิเศษเข้าบนแล้วก็ปกติเข้าล่างนะคะ ส่วนตัวเด่นเรามาทั้ง3ตัวนะคะ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเนาะพี่น้องจ๋า แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ วันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยเนาะแนวทางรัฐบาลลาวไม่ได้ลงให้เนาะพี่น้องจ๋า ร่างกายไม่ไหวจริงๆเนาะพี่น้องจ๋ามันดึกด้วยเนาะแอดก็ไม่มีเวลาทำคลิปนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงให้เนาะทั้ง2ช่องเลยนะคะแอดก็ลงเฉพาะในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มนี้แอดลงให้ประจำทุกวันแล้วก็ทุกอย่างเนาะวันนี้หุ้นในกลุ่มปังมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถไปแอดไลน์ของช่องสาววึงนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวช่องพนิดาเผื่อแอด เปิดนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ ไปตามต่อกันของวันที่ 14 เนาะพี่น้องจ๋าแนวทาง สูตรเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นกันเนาะ ตารางตัวเด่นว่าสันพี่น้อง อันสูตรเม็ดเดียวมาดูตัวเด่นกัน ตารางเดี๋ยวค่อยดูอีกสูตรหนึ่งนะคะ ตัวเด่นวันนี้นะคะแอดก็จะมี4 3 9เนาะแต่ว่าจะวิ่งรูดที่4เด้อพี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่4แต่ถ้าใครไม่ชอบ4นะคะสามารถนำ3กับ9ไปพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ เรามารูดที่4กันเนาะ4ก็จะมี40นะคะ41 42 43 44นะคะ แนวทางนี้ก็รวมทั้งหมด4นอยเด้อพี่น้องจากตั้งแต่นอยเฉพาะกิจถึง VIP นะคะแต่ถ้าใครจะนำไปเป็นแนวทางนอยอื่นก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า เป็นมัดรวมไปเลยนะคะได้ทุกนอยนะคะ45 46 47 48แล้วก็49เด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่า จะเน้นไปในตัวไหนนะคะ วันนี้ก็ขอให้มาจริงๆอีกเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมี41 42 43 45 46แล้วก็48เนาะถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าก็จดไว้แคปไว้เนาะนำไปเป็นแนวทางนะคะนำไปพิจารณาดูนะคะถ้าชอบก็ค่อยตาม ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อพี่น้องจ๋า พิจารณาดูนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ